เนี่ยน่ากินน่ากิน ไม่รู้ว่าใช่เห็ดน้ำหมากที่เขาเรียกกันไหม โคนต้นมันขาวจั๊วะ แล้วในดอกมันอะ <laughs> มีเจ้าของด้วย มันน่ากินจริงๆ การันตี การันตีโดยทาก มากินแล้ว ดอกกำลังแบบ คือจะกรึบๆดีเนาะ ถ้าไปแกง นี่ก็อีกดอกหนึ่ง ดอกนี้จะสีเข้มกว่า สีออกม่วงๆ แต่ใต้ดอกก็เหมือนกันเลย เห็ดผึ้งของแท้ ของแท้แต่เฒ่าอีกแล้ว ทำไงดี เอาเนาะ เอาเชื้อทิ้งไว้นี่แหละ ให้มันเกิดอีกไหม ดู เฒ่าไม่เฒ่า เขียวเชียว เห็ดอีกชนิดหนึ่ง มันคล้ายๆดอกไอ้สีชมพูสีม่วงนั่นแหละ มันมีหลายสี แล้วใต้ดอกมันเหมือนกันเด๊ะเลย ลักษณะคล้ายกัน เป็นตาแกงแซ่บอยู่นะจ๊ะ แต่ว่าไม่กล้ากินดอก เก็บอันที่เรากล้ากินดีกว่า ถึงจะแก่ไปหน่อย แต่ก็กินได้อยู่ มันก็จะเละๆจ้ะ ดอกที่แก่ๆน่ะ มันก็จะเละๆนิ่มๆ มันไม่กรุบๆ มันไม่กรุบๆ คือเห็ดนางฟ้าบ้านเราดอก เห็ดนางฟ้าบ้านเราอร่อยกว่าเด้ แล้วก็เห็ดอะไรไม่รู้นี่ ดอกใหญ่ใหญ่ อุ้ย ดอกใหญ่เป็นตากิน อุ้ย เป็นตากินได้อยู่เด้ <laughs> แต่ว่า ดอกใหญ่เป็นตาแกงแซ่บแท้ แต่ว่าไม่กล้าเก็บกินจ้ะ มันขึ้นอยู่กับตอไม้ มาทำลายเขาอีก นี่ หน้าแหล่อย่างเขาว่าไหม มัน เฮ้ย อยากเก็บ <laughs> อยากเก็บ อยากกิน มันเป็นตากรอบดีนะจ๊ะ ตาไม่ดีจริง มองไม่เห็นดอกจ้ะ ซุก อุ้ย หักกรบเลย ซุกอยู่ใต้หญ้า เห็นแบบลายๆ เห็นนิดเดียว แล้วค่อยมาแหวกหญ้าหาเอาจ้ะ แถมแก่อีกต่างหาก จำได้คลับคล้ายคลับคลาว่าตรงนี้มีเห็ด แต่จำจุดเป๊ะๆไม่ได้จ้ะ จำได้แค่ว่า อ๋อ อยู่เลาะๆนี่แหละ เลาะๆกองที่เขาลอยเขามาขุด เอาดินหรือเอาอะไรก็ไม่รู้แหละ จำได้ว่าเลาะนี่ แต่จำจุดแท้ๆไม่ได้ มันก็อยู่ซุก มันก็อยู่ซุกอยู่เสียงเหลือเกิน โอ้ย แตก นี่อีก นี่อีก อยู่ในป่าหญ้าแบบรกๆ เลย บางป่าก็เดินจนเหนื่อยแหละจ้ะ แต่ก็ได้แค่ยุบเดียว บางป่าก็ไม่ได้เลย แล้วแต่ดวง <laughs> แล้วแต่ดวง แล้วแต่ว่าจะจำได้ไหมว่าเห็ดเกิดตรงไหน ออกหากินเลาะๆ ทางนี้แหละพี่น้อง มองเห็นไหม มองเห็นเห็นไหม <laughs> ตาไม่ดีจริงไม่เห็นเด้อ อุ้ย นี่มันอยู่ใต้นี่ เคยรู้จ้ะ เคยรู้ว่ามันมีอยู่ตรงนี้ก็เลยมองหา ถึงเห็น ถ้าไม่งั้นก็ไม่เห็นคือกันแหละ โอ้ย ดอกอวบๆ ดีอยู่จ้ะ แล้วก็มองขึ้นไปบนเนินนี้ เคยมาเก็บตรงนี้ไง เลยรู้ว่ามี โอ้ ตรงนี้ไม่มีใครมาลู่ด้วย ปล่อยเห็ดเฒ่าหมดเลย <laughs> ตรงที่ไม่มีใครรู้ด้วยก็คือ แก่นะ โอ้ย เสียดายแท้ เราก็ไม่ได้มาสักที เพราะว่าคิดว่าเขาคงมาเก็บไปแล้วแหละ ก็เลยไม่มาจ้ะ น่าจะมาเนาะ น่าจะมาเก็บเขาจักหน่อย สงสารจังเลย รอจนแก่ พู้นน่ะ ดอกใหญ่ด้วย โอ๊ย โอ๊ย หยุม หยุมโดนดอกเห็ด โอ๊ย เสียดายแท้ อันนี้ยังไม่แก่จ้ะ แต่ว่าหยุมไปโดน หยุมระวัง ระวังหน่อยสิคะ เนี่ย ดอกนี้ก็แก่ไปแล้วเนี่ย ตรงที่อยู่นอกๆ มันก็เป็นสีน้ำตาลไปเลย ปลายหญ้านี่ แก่มาแล้ว ไม่เอา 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 ไม่สวยเลย เนี่ย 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 ใต้หญ้าอย่างเงี้ย ไม่มีใครเห็นหรอกจ้ะ ถ้าคนไม่รู้ว่าเคยมีเห็ดตรงนี้เขาก็ไม่มาดูแหละเนาะ มันรก นี่อีกเด้อ นี่ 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 นู่น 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 เออ เยอะอยู่ เดี๋ยวเลือกเอาก่อน เห็ดที่เราเคยมาเห็นไว้ มันกำลังน่ากินเลยจ้ะ กำลังอ้อๆ เลือกเอาแต่ดอกใหญ่ๆ เหมือนเดิม อยากให้เห็นด้วยจ้ะ อยากให้เห็นด้วยว่ามัน ดู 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 ความขึ้นแบบถี่ตึ๊บเลยจ้ะ รัดขา อันนี้รอยเหมือนมีคนเอาหญ้ามาปิดไว้ เราก็ไม่เห็นอยู่ แต่ว่าเราไม่ได้เอาหญ้ามาปิดไว้ แล้วเราก็จ่งไว้ คราวนี้มาอีกรอบนึง รอยเขาเอาหญ้ามาปิดไว้อย่างดีเลย เขาคือจะจ่มให้เราอยู่ดอก <laughs> ใครมาก่อนก็ได้ก่อนไงคะ ตอนเรามาไม่ทันเขาก็มี ไม่รู้ว่าใช่เจ้าของป่าไหม แต่บางทีอาจไม่ใช่เจ้าของป่านะจ๊ะ ก็เป็นคนเก็บเห็ดคือกันนี่แหละ เห็นเขาเอากิ่งไม้มาสะไว้เต็มเลย ให้เห็ดมันไม่แห้งนะจ๊ะ เพราะว่ามันอยู่ตรงทาง มันชอบขึ้นตามทางที่โล่งๆ โล่งๆ มันก็จะแห้งได้ง่าย เอาแต่ดอกแบบที่ใหญ่แล้วนะจ๊ะ ดอกที่พอกินแล้ว ตรงนี้อีกไหม มันน้อยๆ เราก็ปล่อยไว้ก่อนก็ได้ โอ้ย ยุงกัด รอยเอามีดมาตัดเอาเลยนะ คนที่ว่ามาไอ้นี่ไว้น่ะ รอยเขาเอามีดตัดจากดินเลยจ้ะ ปล่อยโคนไว้ เหมือนคนไทยแท้นะ การเก็บเหมือนคนไทย ตรงนี้อีกเต็มเลยจ้ะ เราเอาแต่ดอกใหญ่ๆ งั้น ดอกน้อยๆ เราก็จ่งไว้ให้เขา เขาอุตส่าห์เอาหญ้ามาปิดไว้ อาจจะเป็นพี่คนไทยจ้ะ พี่คนไทยเขามาเก็บทีหลังเรา แล้วเขาก็รู้แล้วว่าตรงนี้มีเห็ด นี่อีก นี่อีก ดอกกำลังสวยเลยพี่น้องเอ้ย สุก ใต้กิ่งไม้ เจอทาก ลื่นจ้อยเลย ร่วงลงไป <laughs> ร่วงลงไป ไปโดนทาก ดอกนั้นยังน้อยอยู่ นี่ ดอกนี้ ตะก้นตะกร้านี่ ตรงนู้นอีกไหม อีกหน่อยนึง เก็บต่อก่อนจ้ะ